โรงเรียนสันติวนาได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและปลูกฝังเจตคติที่ดี ด้านวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียน โดยการจัดกิจกรรมแบ่งออกเป็นสองส่วนสำคัญ ส่วนแรก โรงเรียนได้นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ส่วนกลาง ณ อุทยานดาราศาสตร์สิรินธร จังหวัดเชียงใหม่ นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องราวทางดาราศาสตร์อย่างใกล้ชิด ผ่านนิทรรศการที่น่าสนใจ การบรรยายพิเศษ และการสาธิตเกี่ยวกับจักรวาล ดวงดาว และเทคโนโลยีด้านอวกาศ ซึ่งช่วยเปิดโลกทัศน์และสร้างความตื่นตัวทางวิทยาศาสตร์ให้กับเด็กๆ ส่วนที่ สอง โรงเรียนได้จัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ภายในโรงเรียน โดยมีการสร้างฐานการเรียนรู้ตามระดับชั้น เพื่อให้นักเรียนได้ทดลองปฏิบัติจริงอย่างสนุกสนาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ฐานน้ำลายเอเลี่ยน ทดลองผสมสารเคมีอย่างง่าย สร้างความตื่นเต้นและสนุกสนาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ฐาน ปืนอัดอากาศ เรียนรู้หลักการแรงดันอากาศผ่านการเล่นที่ท้าทาย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ฐาน ตุ๊กตาดำน้ำ ทดลองหลักการแรงดันในของเหลว สร้างความมหัศจรรย์ใจให้กับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ฐาน สะพานไม้ไอติม ฝึกการออกแบบและสร้างสรรค์ พร้อมเรียนรู้หลักการทางวิศวกรรมอย่างง่าย ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ฐาน เป่าลูกปิงปอง สนุกไปกับการทดลองแรงดันอากาศ และหลักการฟิสิกส์เบื้องต้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ฐาน ภูเขาไฟลาวา การจำลองการประทุของภูเขาไฟอย่างน่าตื่นตา กิจกรรมทั้งหมดได้รับความร่วมมือจากคณะครูและนักเรียนทุกระดับชั้น ที่ร่วมกันเรียนรู้ ลงมือทำ และสนุกสนานไปกับการค้นหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ โรงเรียนสันติวนาเชื่อมั่นว่า การจัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์เช่นนี้ จะเป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญ ในการจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ และปลูกฝังทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับนักเรียนทุกคน